สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมืองไทย เมืองนักคิด บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ใหม่เครื่องปรับอากาศ LG Inverter V4D
การปรับตัวกับจุดยืนนี่ไม่เหมือนกันนะผมมีจุดยืนที่ไม่เคยเปลี่ยนในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมวิถีไทย แต่การปรับตัวของผมก็คือการยอมรับเทคโนโลยีปัจจุบันผมว่ามันก็เป็นสัจธรรมนะ
ครับ
หลายอย่างที่มันต้องเปลี่ยนเพื่อให้มันอยู่ได้ สนุกมากเลยมาเจอ
ครับ
Facebook เนี่ยทำให้มีความรู้สึกว่า เราได้เจอเพื่อนที่ชอบแบบเดียวกันสนใจในสิ่งใกล้เคียงกันเนี่ยเยอะมากก็เลยบอกเอางี้ดีกว่าใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมผมจะไปบรรยายให้ที่วัดพระแก้วคนก็มาถามจะนัดเจอกันยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ครับ อืม เออ
คุณก็ไปเองคุณก็กลับเองถึงกลางวันคุณก็กินเองช่วงไหนเดินอยู่หิวน้ำคุณก็ไปซื้อเอาเองคุณไม่ต้องจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่ง9 โมงเจอกันที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี
นี่คือนัดแนะทางเฟซบุ๊ก
ทาง Facebook อย่างเดียว
แล้วปรากฏว่าไปรวมตัวกันเยอะไหมครับ
ก็มาตั้ง 80-90 คนแล้วก็กลายเป็นคนที่สนใจจริงๆเลยนะ
อืม
จากนั้นก็เลยต้องทำต่อก็มีไปเพชรบุรีเขาวังจากนั้นก็ไปทำพิมาย in my mind ต้องเรียนว่าที่ผมทำอะไรเยอะมากเลยเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าชีวิตหรือเวลาของตัวเองเนี่ยสั้นลงก่อนเป็นมะเร็งเมื่ออายุ37เนี่ยคิดตลอดเวลาว่ายังมีเวลาอีกเยอะมีเวลาเหลือเฟือ17
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่เรากำลังหนุ่มเรากำลังมีไฟมีปาร์ตี้ทุกเย็นทุกค่ำ
ไฟแรง
แต่ก่อนเนี่ยวีดบุ้มอ่ะ
อืม
ไม่ได้ดังใจวีดไม่ถูกใจเหรอล่อนทั้งจานกระชากผ้าปุโต๊ะอุ้ยลงหมดทั้งโต๊ะทำมาหมดแล้วอ่ะ
อืม
ปั๊บมันสะดุดปุ๊บ ปุ๊บนั้นน่ะมันเป็นปุ๊บที่ตัดสินว่าเราอยู่ได้แค่3 เดือนต้องตายเป็นที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เริ่มเนี่ยฮะแล้วก็กระจายไปทั้งตัวละไม่น่ารอดอะฮะไม่น่ารอด
ครับ
ใช้เวลารักษาอยู่ 4-5 ปีนะฮะกว่า
ทำคีโมเหรอครับ
ทำคีโม เยอะแยะมากมายทรมานสาหัสสากัน
ทรมานไหมครับ
ตอนที่เราอยู่บนเตียงเนี่ยนะเงินทองที่เราหามาทั้งชีวิตไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะคือเสียงที่มีอยู่มากมาย
อืม
ก็ ไม่เห็นช่วยให้เราหายจากมะเร็งได้พื้นที่ที่เราต้องการตอนนั้นเราก็ คิดต้องมีรีสอร์ทไปกว้านซื้อที่ที่นู่นไปกว้านซื้อที่ที่นี่จะเตรียมไว้ทำรีสอร์ทคิด plan ไว้เสร็จเรียบร้อยโอ้ยอยู่บนเตียง พื้นที่แค่เนี้ย พลิกซ้ายพลิกขวาก็ยังอยู่ในเตียงแค่นี้โอ้เราไม่เห็นต้องการที่มากกว่านี้เลย เพราะฉะนั้นพอหายออกมาจากมะเร็งเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลยถ้าเราทำอะไรให้เป็นประโยชน์อย่างน้อยที่สุดเป็นตัวอย่างของเรื่องของธรรมชาติเป็นตัวอย่างของเรื่องการใช้ชีวิตที่ไม่หลุดโลกจนเกินไปเป็นชีวิตที่ยังใกล้กับธรรมชาติได้บ้างทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยนะฮะเราต้องเรียนรู้และเราต้องเอาสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมาเป็นครูของเรา
ในสุดท้ายตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้รัฐบาลเขาสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยนะครับเติบโตไปในทิศทางข้างหน้า ด้วยเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์เราก็เลยอยากจะให้อาจารย์แนะนำสักนิดหนึ่งครับว่าจากการที่อาจารย์ใช้เวลามากกว่า 40 ปีเนี่ยนะครับในการที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์อะไรดีๆสอนอะไรไว้ให้กับเราบ้างครับ
ผมว่าในเรื่องของเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะการเอาโบราณคดีออกมาใช้เนี่ยในธุรกิจปัจจุบันเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ต้องทำนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งที่ต้องทำเลยด้วยซ้ำเพราะว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เขามาบ้านเราเนี่ยเขาไม่อยากดูตึกสูงเขาไม่สนใจบ้านเขามีสูงกว่า
เพราะบ้านเขามี อืม
เขาไม่อยากดูบ้านคอนกรีตเพราะบ้านเขาคอนกรีตสวยกว่า
อืม
เขาไม่อยากดูอาคารโมเดิร์นเพราะบ้านเขาก็โมเดิร์นกว่า
อืม
สิ่งที่เขาเลือกมาประเทศไทยเพราะเขาอยากดูธรรมชาติวัดวาอารามหมด
อาจารย์กำลังจะบอกว่าให้คงความเป็นเอกลักษณ์ในสิ่งที่เรากำลังเป็นหรือในอดีต
เราต้องเอา
ให้เอาไว้
เราเวลาเนี้ยเราทิ้งเข้าไปหมดแล้วเราควรจะรีบไปฟื้นกลับขึ้นมาแล้วก็ใช้เขาเนี่ยทำหน้าที่สร้างประเทศให้มันเข้มแข็งใหญ่โต
อืม
ด้วยภาคธุรกิจ
รายได้ก็จะเข้าสู่ประเทศไทยได้ถูก
และคนทั้งประเทศต้องร่วมใจกันด้วยนะฮะเวลานี้เนี่ยคือคนในชนบทเองเขาก็อยากมีชีวิตที่สบายเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่อยากอยู่เรือนไม้เขาอยากรูนตึกก็รื้อบ้านไม้หมดฝรั่งไปก็ไม่มีบ้านไม้ให้ดูแล้วไปเชียงใหม่เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีบ้านไม้ดูกฎหมายดูแลเรื่องอาคารสถาปัตยกรรมมีแต่กฎหมายดูแลวิถีชีวิตดั้งเดิมไม่มี
อืม อืม
การยกเว้นภาษีให้กับคนที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมยังไม่มีใครมอง
อืม
ซึ่ง ถ้าเผื่อคนที่เขายินดีจะเสียสละความสุขบางส่วนในโลกปัจจุบันและไปใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเขาน่าที่จะได้รับ
การยกย่อง
การยกย่องและชดเชยจากภาครัฐ
อืม
แล้วก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้มาดูแล้วอยากไปดูชาวนาญี่ปุ่นแล้วอยากไปดู งานหัตถกรรมญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งคนพวกนี้อยู่รอดได้ด้วยภาครัฐที่ชดเชยในเรื่องระบบภาษีและการ ดำรงชีวิตประจำวัน
และที่สำคัญคนเหล่านั้นได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวกับประเทศของเขาเอง
ใช่ นั่นรายได้ที่กลับคืนเข้ารัฐเนี่ยนะฮะมากมายหลาย หมื่นหลายแสนเท่ากับสิ่งที่รัฐหยิบยื่นให้ชดเชยให้กับเขา
อืม วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะฮะที่ให้โอกาสน้องอย่างผมหรือว่าใครอีกหลายๆคนได้ศึกษาและเรียนรู้ชีวิต
ลูก
<laughs> ของอาจารย์นะครับขอบคุณครับครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จากการที่ได้สนทนากับอาจารย์เผ่าทองเมื่อสักครู่นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเห็นคุณค่าถึงประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมไทยต่างๆที่ตกทอดมาสู่เราที่เหลืออยู่กับเราแหละครับว่าเราจะปรับให้ของที่เป็นมรดกของเรานั้นเข้ากับยุคกับสมัยได้อย่างไรด้วยความคิดสร้างสรรค์และดึงดูดความสนใจให้ถูกจุดแบบที่อาจารย์เผ่าทองได้ทำให้เราดูและก็ประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยในฐานะไอดอลของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับหมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วล่ะครับเจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ก่อนที่จะจากกันไปต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเมืองไทยจะเป็นเมืองนักคิดได้เราต้องช่วยกันสร้างสรรค์เศรษฐกิจด้วยพลังคิดของคนไทยช่วยกันนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ก็ลุยอยู่ในชนบทแล้วชนบทที่คนก็ไม่เข้าไปด้วยคือเป็นพื้นที่สีแดง ถูกยิงเฉียดกับระเบิดเฮลิคอปเตอร์ตกเจอมาสารพัดหมดแล้ว